อ่ะทีนี้คลิปนี้พี่ตาจะมาอธิบายเรื่องความรักนะคะ ดูไปทีละรูปนะคะ นี่ไพ่ที่น้องเลือกพี่ตานะคะตอบนะเครื่องทำไมมันอืดอืดอย่างนี้ล่ะ <laughs> โอเค นะคะ คือที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคือเดือนกรกฎานะคะ วันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาแล้วที่พี่ตาเริ่มดูให้นะคะ อืมดูจากใบนี้น้องเห็นลูกศรเนาะ ดูจากใบนี้นะ ถ้าถามว่าเอ๊ะพี่ตาช่วงนี้อ่ะหนูยังโสดช่วงนี้เนี่ย อ่ามันจะ ความรักมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ใบนี้ก็จะตอบว่า เออมันก็น่าจะมีใครเข้ามาคุยกับน้องนะ น่าจะมีใครเข้ามาคุย มาจีบเรามาสบตามาขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยน่าจะมีเข้ามาแล้วล่ะช่วงกรกฎาสิงหานะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการแบบ ค่อยคุยคุยไป คุยคุยหยอกหยอกกันไป เข้ามาคุยแล้วก็นิ่งๆไปเฉยๆไปนะดูจากใบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ลักษณะของการเข้ามาคุยเข้ามาจีบแล้วจะเป็นแฟนกันสมหวังต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยไม่แต่ว่ามันจะเริ่มมีคนเข้ามาปะปายนิ่งๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะยังยังไม่ค่อยเห็นความสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ พอพี่ตาดูยาวออกไปเนี่ยกันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจะเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ตอบว่าเอ๊ะ มันก็ไม่ใช่ช่วงชีวิตของน้องน้องน้องเพิ่งอายุ ที่น้องบอกพี่ตามาเนาะ เออมันก็ยังไม่ใช่ช่วงชีวิตที่เราจะสมหวังเรื่องความรักหรือเจอเนื้อคู่หรือได้แต่งงานนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงชีวิตที่แบบ เราเจอคนนู้นเข้ามาคุยเราเจอคนนี้เข้ามาคุยเราเจอคนเข้ามาจีบเนี่ยมาเป็นระยะระยะยิ่งช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาอีก แต่ว่าก็ยังไม่สามารถรับปากว่าเป็นเนื้อคู่หรือว่าไม่สามารถรับปากว่าจะมาถึงขั้น แต่งงานเลยเป็นแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยเนี่ยไม่แต่ช่วงพฤศจิกาธันวาก็จะมีคนเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะอ่ะพี่ตาดูต่อยาวไปอีกนะคะ เนี่ยอย่างพี่ตาดูยาวข้ามไปเป็นต้นปีต้นปีเอ่อ ปีห้าแปดนะคะ เออตอนตอนช่วงนั้นค่ะตอนช่วงมกราถึงสงกรานต์นะคะช่วงตอนช่วงต้นปีเนี่ยมันก็จะมีใครเข้ามาแล้วได้คบกันแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ อ่าชัดเจนมากขึ้นคบเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นแต่ดูไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยเขาเป็นไพ่ที่ไม่ได้ให้พี่ตารับปากว่าแล้วมันจะสมหวังเป็นเนื้อคู่กันเลยไหมเนี่ย พี่ตาไม่สามารถรับปากได้จริงๆนะถึงแม้พี่ตาจะบอกว่าน้องน่าจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนช่วงต้นปีช่วงต้นปีถึงสงกรานต์เนี่ยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ก็ไม่รับปากถึงขั้นแต่งงานนะคะแล้วมาดูไพ่ชุดสุดท้ายนะคะเนี่ย แต่ถ้ามองจากลักษณะของหน้าไพ่เนี่ยนะคะหน้าไพ่เนี่ยนะคะยังไงน้องก็ต้องได้แต่งงานแน่ๆมีคู่ที่ดีแน่ๆแล้วก็ มีชีวิตสมรสแน่ๆนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการคอย ตอนแรกที่พี่ตาจับไพ่ดูพี่ตายังไม่ทราบอายุของน้องด้วยซ้ำไปนะ แต่พอทราบอายุของน้องก็เข้าใจมากขึ้นว่าน้องยังเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอนาคตน้องได้แต่งงานแน่ๆ มีเนื้อคู่ที่ดีๆแน่ๆ แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นช่วงช่วงวัยนี้ ช่วงปีนี้ปีหน้าเนี่ยยังไม่ใช่นะคะ ทีนี้ถ้าจะถามพี่ตาว่าพี่ตาแล้วเมื่อไหร่ปีไหนแน่ๆอายุเท่าไหร่แน่ๆที่หนูได้แต่งงานพี่ตาแบบดูแบบนั้นไม่เป็นนะคะดูแบบนั้นไม่ได้เพราะพี่ตาไม่ได้ดูดวงชะตาวันเดือนปีเกิดแล้วแล้วพี่ตาขอบอกว่าถึงแม้พี่ตาดูวันเดือนปีเกิดน่ะมันก็ไม่สามารถล็อกล็อกได้แน่นอนหรอกค่ะอ่าแต่การดูของพี่ใช้การดูจากคลื่นจิตนะคะคลื่นความถี่บางอย่าง มันไม่สามารถรับปากไกลๆแล้วให้มันตรงเดะได้นะคะเพราะเพราะยังไงพี่ตาก็ยังต้องรักษาสถานภาพของตัวเองคือการเป็นหมอดูระยะสั้นนะคะนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้พี่จะไปรับปากกับน้องว่าน้องมีเนื้อคู่แน่ๆแต่งงานแน่ๆแล้วได้คู่ดีๆแน่ๆเนี่ยแต่พี่ก็ไม่สามารถรับปากได้แน่ๆว่าเมื่อไหร่ นอกจากกรณีแบบว่าใครสักคนหนึ่งที่บังเอิญว่ามาดูไพ่กับพี่แล้วบังเอิญว่าเขาจะแต่งอยู่แล้วเขาจะเจอเนื้อคู่เขาอยู่แล้วในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ตาเห็น แต่ถ้าอีกนานกว่าจะได้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเจอเนื้อคู่คู่แท้เนี่ย มาถามพี่ตั้งแต่วันนี้แล้วอีกนานกว่าจะสมหวังนี่พี่ตอบยังไงไม่ได้อย่างมากพี่ก็ตอบได้แค่ว่า เออช่วงนี้ความรักจะเป็นยังไงซึ่งพี่ตอบว่าถ้าเป็นช่วงนี้เลยค่ะถ้าเป็นช่วงนี้เลยโอ้พระเจ้าทำไมมันขึ้น <laughs> เออถ้าเป็นช่วงนี้เลยเนี่ยนะก็จะมีคนเข้ามาจีบแต่พี่ตาจะไม่รับปากเรื่องความสมหวังนะคะ ลองฟังคลิปที่พี่ตาทำนายเนี่ยให้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ถามมาเพิ่มนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ